เอาเลย
พี่ทำอะไรพี่
ตั้งบูธครับ
ตั้งบูธ
ตั้งบูธ ลูกค้า จะไปติดตั้งเองเราก็ตั้งบูธก่อน
เหี้ย50เลยเหรอ
ส่งงานเดี๋ยวจะตั้งให้ดูวิธีการตั้งบูธนะครับสำหรับก่อนติดตั้งนะ เราก็เป่าลมเข้าไปนะครับ ให้บูธได้30นะครับสมมติเราจะตั้ง30เราตั้งเป่าที่30เห็นไหมแล้วคีบจะอ้าเห็นไหม นะแล้วเราก็หมุนคีบเข้าไปให้ชน หมุนคีบเข้าไปให้ชน เมื่อกี้เห็นคีบอ้าไหมเห็นไหมคีบอ้าไหม
เห็น เห็นคิดเห็น
หมุนเข้าไปให้ชนเลย
หมุน
ชนยัง ชนแล้วอันไหนคือชนแล้วนี่ก็คือ
นี่ก็ชนแล้ว
30เดี๋ยวลองดูดิ30มันยังอ้าอยู่ขันเข้าไป ขันเข้าไปให้ชน ชนยัง ชนแล้วเนี่ย30 30เปิดพอดีเห็นไหมครับ เดี๋ยวลงใหม่เดี๋ยวดูนะครับ เปิดสมมติขี่มาครับโอ้บูทปู เหยียบมาปุ๊บ30เปิดเลยนะเห็นไหม
อ่า
ถ้าเราอยากได้10แล้ว หมุนไปที่ปรับไปที่40แล้วก็หมุนเข้าไปให้ตึงครับ
อ่า
แค่นั้นเองครับง่ายๆวิธีการต่อ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาในการติดตั้งนะครับเราก็มาตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ เข้าไปติดตั้งให้รถก็คือ จบงานได้เลยนะครับประมาณนี้โอเค
KAOSHOP